ผมจะยิงเนี่ยใช้เวลานานมาก
ฟังแล้วอย่างนี้อยากโดนยิงบ้างเลยนะคะอย่าใช้เวลานานกับเจ๊นักนะปวดหลังปวดหลัง <laughs> แล้วของเลียใช้แล้วทิ้งป่ะจ๊ะ เขินน่ะมีผู้ชายถ่ายรูป คนอายุมากกว่าที่ลีมองนี่สักประมาณอายุเท่าไหร่
เท่าไหร่ก็ได้ครับ
45 โอเคไหมคะ
แต่งเลยครับแต่งเลยครับ
เด็กวัยรุ่นกับผู้ใหญ่วัยแม่ๆมีความต่างของไลฟ์สไตล์ที่ทำยังไงยังไงก็เข้าไม่ถึง วัยแม่ๆอย่างบุ๋มจะล้วงลึกเด็กวัยนี้ว่าเขาชอบทำอะไรใช้ชีวิตยังไงเขาทำไปทำไม มาเปิดโลกต่างวัยไปพร้อมๆกันในกินกับเด็ก กินเที่ยวเล่นกับเด็กๆของบุ๋มนะคะ
อากาศดีมากๆเลยนะคะหมอกหนามากเลยในกรุงเทพแต่วันนี้เนี่ยเขาบอกว่าให้มาถ่ายรายการกินกับเด็ก ไหนว่าเด็กไหนว่าเด็กมีแต่อาแปะเต็มไปหมดเลยแถวเนี้ยวันนี้นะจะมากินกับเด็กใช่ไหมแต่เด็กคนนี้เขาบอกว่าเขาชอบถ่ายกล้องฟิล์มเราก็เลยต้องมาหาร้านที่ยังเป็นแบบใช้ฟิล์มในการถ่ายรูปมันก็ต้องแบบตรงเนี้ยร้านเนี้ยไม่ได้มารอรถเมล์แต่อย่างใด
ชมเอ่ยชมงามอารามแท้
หน้าคนบนรถเมล์แบบ นึกว่าเจอคนบ้านึกว่าเจอคนบ้า เราจะมาร้านถ่ายรูป ตรงไหนเนี่ย <laughs> อ๋ออยู่ข้างหลัง ขนมปังปิ้งบ้างไม่ปิ้งบ้างจ้าสนใจขนมปังตะแคงท่าไหนบอกได้เลยนะคะจริงๆที่ปิ้งเนี่ยคือกะมาซื้อเอง
สวัสดีครับมาซื้อขนมปังครับ
แถวนี้มีหล่ออย่างนี้ด้วยเหรอบ้านอยู่แถวนี้เหรอคะ
อ๋ออยู่ไกลมากเลยฮะ
มาซื้อขนมปังปิ้งแถวนี้เลยเหรอคะ
ใช่ครับเพราะว่าอยากกินมาก
อยากกินขนมปังหรือแม่ค้าดีคะ
ขอแม่ค้าด้วยครับ
กลับหน่อยเดี๋ยวไม่เอากลับหน่อย
<laughs> กับ
เขาใช้งานฉันด้วยเนี่ยเห็นไหมสนใจกี่อันดีคะ
เอาสองอันครับ
2 อันนะคะเดี๋ยวจัดให้นะคะแต่ยังไงก็ตามไหนๆคุณผู้ชายมาแล้ววันนี้สนใจจะดูอะไรเพิ่มเติมแถวนี้ไหมคะ
ครับผม มีอะไรให้ดูบ้างครับแถวนี้
แถวนี้นะคะเราก็มีร้านถ่ายรูปนะคะเพราะเราแอบรู้มาว่าคุณชอบดังนั้นเดี๋ยวเราพาไปในร้านฟิล์มกันนะคะมาดูกันว่าผู้ชายคนนี้จะถ่ายรูปเป็นยังไงบ้างเชิญด้านนี้เลยค่ะเชิญค่ะพอเจอผู้ชายแล้วลืมขนมปัง
ครับ ครับ
เอาละมาถึงตรงนี้แล้วเนี่ยนะฟิล์มก็เต็มไปหมดเลยเลยอยากจะรู้ว่าน้องลีใช้แบบไหนบ้าง
มา ผมใช้ส่วนใหญ่ผมจะใช้แค่ตัวฟูจินี้ครับฟูจิฟิล์ม100นี้กับ Pro Image 100ครับ
ทำไมถึงเริ่มมาถ่ายกล้องฟิล์มอ่ะ
เริ่มถ่ายกล้องฟิล์มเมื่อปี2ปีที่แล้วเองตอนแรกก็ไม่สนใจรู้สึกว่าแบบโอ๊ยเปลืองเล่นกล้องฟิล์มอะไรเงี้ยแต่ว่าวันหนึ่งวันหนึ่งที่แบบได้มีโอกาสไปต่างประเทศคิดไงไม่รู้ว่าเอากล้องฟิล์มเพื่อนมาถ่ายหนึ่งเป็นหนึ่งรูปเลยนะถ่ายเสร็จก็แบบเออมันก็ได้
อืม อืมอืม อืม
feel เหมือนตอนแบบ กดแล้วดังแควกแบบ
มันได้ feel มันได้ feel
ไม่ได้ feel นึงแล้วก็แบบพอกลับมาเห็นรูปเพื่อนเอามาให้ดูก็แบบเฮ้ยมันสวยว่ะ
คือสมัยก่อนเนี่ยนะถ้าเป็นยุคกล้องฟิล์มเนี่ยมันก็จะเป็นสิ่งที่เราต้องใส่ใจว่าเราจะต้องเอา100 400หรืออะไรอย่างนี้ใช่ไหมเกี่ยวกับแสงแล้วก็จำนวนภาพมันก็เกี่ยวกับราคาด้วย
ครับ สำหรับผมเนี่ยผมจะยิงหนึ่งรูปเนี่ยใช้เวลานานมากแล้วผมรู้สึกว่าผมไม่อยากเสียภาพในนั้นไปอย่างเงี้ย
เราจะรู้สึกแบบคุณค่าของมันมากกว่าเนอะแบบว่า
เราไม่ได้เหมือนกล้องดิจิทัลที่เราแบบกดเอ้ยมีแสงน้อยไปเอาเพิ่มอะไรเงี้ยหลายๆรอบนะแต่พอเป็นกล้องฟิล์มมันดูพิถีพิถันกว่าแล้วรู้สึกว่าได้ใช้สมาธิกับมันจริงๆ
เออ ฟังแล้วอย่างนี้อยากโดนยิงบ้างเลยนะคะแต่แบบอย่าใช้เวลานานกับเจ๊นักนะปวดหลังปวดหลัง <laughs> อยากถ่ายบ้างอ่ะตัวไหนแนะนำไหม
เดี๋ยวนี้เขาชอบใช้กันกล้องแบบใช้แล้วทิ้ง
อ๋อใช้ทีเดียวแล้วทิ้งเลยโอเคแจ็คเพื่อนเจดเจดเพื่อนแจ็ค เอามาสวัสดีครับผมคือดิฉันน่ะก็ไม่เข้าใจร้านเจ้าของร้านนี้หรอกคือเราถามว่าเขาชื่ออะไรชื่ออะไรคะ
สวัสดีครับ ชื่อแจ็คครับ
ชื่อแจ็คแล้วเขาก็บอกว่าผมเพื่อนเจดครับเจดมาดิเจดแนะนำตัว
เจดเพื่อนแจ็คครับ
เจดเพื่อนแจ็คเพื่ออะไรวะ
อ่าดี
คือแบบเป็นสิ่งนึงที่ไม่เข้าใจอ่ะเดี๋ยวนะขออนุญาตแกะ มันไม่ยากขนาดนั้นหรอกแล้วก็จากนั้น
นี่เวลาใช้ก็สไลด์
อุ้ยมันมีบอกเลยนะ
ให้ได้ดังแก๊กแล้วเสร็จแล้วครับ
ใช่ฮะ
แก๊กแล้วอย่างเงี้ยใช้แล้วทิ้งกับอย่างเงี้ยอะไรดีแบบไม่ดียังไงบ้าง
จริงๆมันดีคนละแบบครับคือเดี๋ยวนี้บางคนเขาไม่มีกล้องอะครับเขายังไม่มีกล้องฟิล์มใช่ไหมเขาก็เริ่มต้นด้วยแบบนี้ก่อนลองดูยังไม่รู้ว่าจะแบบชอบหรือไม่ชอบอะไรเงี้ยครับบอกว่าอันนี้ก็ง่ายๆหน่อยไม่ต้องสนใจอะไรกดได้เลย
แล้วของเลียใช้แล้วทิ้งป่ะจ๊ะ
บางอย่างฮะ
ฟังก็สยิวฟังก็สยิว <laughs> แล้วค่าล้างเท่าไหร่อ่ะ
ไปอะไรเงี้ย ค่าล้างก็150ครับรวมสแกน
อ๋อรวมสแกนให้เดี๋ยววันนี้จะมาดูฝีมือของลีซะหน่อยดึง
ก็ไม่แพงเท่าไหร่
ครับ
ว่าถ่ายรูปกล้องฟิล์มจะเป็นยังไงบ้าง ปกติถ่ายอะไร
ผมชอบถ่ายเป็นวัตถุมากกว่าของสักหนึ่งชิ้นอะไรอย่างเงี้ย
ก็นี่ไงถ่ายไปแล้วหัวฟิล์มวัตถุโบราณ เขินน่ะมีผู้ชายถ่ายรูป
โฟกัสตรงนี้โดยเฉพาะเลยเมื่อกี้
แล้วเป็นฉันเบอร์อยู่ข้างหลังแต่เพื่อลีฉันยอมให้ตากแดดแค่ไหนก็ยอมเราไปถ่ายตุ๊กตุ๊กกันเถอะ
ได้ฮะ
ฮะ
แหมมือนะแม่
ดูแลลูกดูแลลูกเห็นไหมดูแลลูกอย่างดี
เหมือนผมพาแม่ข้ามถนนนะ
มันเปรียบเทียบได้เจ็บปวด ถ้าเรามีแฟนอะเราจะถ่ายแฟนไหม
ไม่ถ่ายผมไม่ค่อยถ่ายคนเลยยกเว้นแบบโดนขอร้องจริงๆ
โอ้
ใช่แล้วผมรู้สึกว่าไม่มั่นใจในการถ่ายคนด้วย
เป็นเกียรติอย่างยิ่งที่วันนี้
เบลอหมดเลยพี่บุ๋ม
ฉันต้องการแหละเบอร์อย่าชัด ไอ้เดี๋ยวเรามาส่งผลงานกัน
ครับผม
นี่พอมันศูนย์ปุ๊บมันก็จะหมุนติ้ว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 อย่างนี้เราก็คือต้องส่งให้เขาแต่ไม่ใช่ว่าจู่ๆจะดึงออกมาก็พอโดนแสงตรงนี้คือจบเลยถูกไหม
มันจะหมุนไปเรื่อยๆฮะ ใช่ครับ จบเลยครับ
ให้ทางร้านเขาแกะให้ดีกว่า
ผมไม่อยากรู้มากว่าแกะยังไงแต่ผมขอแบบลีลาได้ไหมครับใช่ฮะ
ลีลาพาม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 
แล้วก็
เจ็ดเพื่อนจิวจิวเพื่อนแจ็คนะคะ27 รูป เดี๋ยวเรารอกี่วันนะคะ
รอวันนี้ได้ครับ2 ชั่วโมงครับ
2 ชั่วโมง
ได้เลย
คำถามแรกนะคะ ถ้าให้เลือกหนึ่งเพลงที่เหมาะกับหนูมาลีจะเลือกเพลงอะไรคะ
หนูมาลีมีลูกแมวเหมียวครับ
ถ้าพี่ลีว่างงานหนึ่งอาทิตย์จะเลือกไปเที่ยวหรือว่านอนอยู่บ้าน
นอนอยู่บ้านนะครับ
มี plan ที่จะทำธุรกิจอะไรเพิ่มไหมคะ นอกจากเสื้อโน้ต
ถ้ามีโอกาสก็จะทำมันทุกอย่าง
ต่อไปถ้าให้เลือกสเปคนะคะ เป็นคนในวงการหนึ่งคนเป็นใคร
พี่บุ๋มเลยพี่บุ๋มเลย
อวัยวะไหนที่พี่ชอบนะคะ เพราะอะไรถึงชอบ
บางทีก็รู้สึกว่าชอบตาบางทีก็รู้สึกจมูกแล้วแต่ว่าถ้าถามตอนนี้ชอบปาก
ระหว่างผู้หญิงสวยกับผู้หญิงน่ารักพี่ลีชอบแบบไหนมากกว่ากันคะ
ผู้หญิงน่ารักครับ
ถ้าเข้าร้านเบเกอรี่จะเลือกทานขนมอะไรคะ
ชูครีมครับ
พี่ลีต้องการคนจัดการจิ้งจกให้ไหมคะ
ต้องการครับต้องการมากๆเลยด้วย
ข้อสุดท้ายค่ะ ความฝันสูงสุดที่อยากทำของพี่ลีคืออะไร
อยากไปอยู่ในป่ามั้งอยากอยู่ในป่าอยู่ในกระท่อมเงียบ
มาถึงตรงนี้นะในมิวบาร์เนี่ยทำให้นึกถึงตอนเรียนอยู่ที่ออสเตรเลียเลยอะเห็นบอกว่าตัวเองเนี่ยตอนนี้พี่สาวก็เรียนอยู่ที่ออสเตรเลีย
ๆใช่ครับ
ดิฉันเลยพามาที่นี่ไงเผื่อจะได้ลิงก์ถึงพี่สาวนิดนึงพี่สาวไปทำอะไรที่นั่น
ตอนแรกไปเรียนตั้งใจจะไปเรียนทำกาแฟแล้วก็จะฝึกเป็นเชฟด้วย แต่ตอนนี้ก็ได้ทั้งเป็นบาริสต้าแล้วก็มีฝึกทำขนมแล้วก็ฝึกทำอาหารอยู่
อย่างนี้ถ้าเปิดร้านนี่สบายเลยนะ พี่สาวทำอาหารน้องเก็บเงินเล่นกีตาร์คือเห็นลีเล่นกีตาร์ได้ด้วยกีตาร์นี่เล่นมานานหรือยัง
กีตาร์ตั้งแต่ 10 ขวบก็คือ 18 ปีที่แล้ว
อย่างนี้แบบกะเป็นมืออาชีพขนาดไหนแค่ไหนอะไรยังไง
ถ้าตอนที่เป็นเด็กนะครับ มันก็จะมีความฝันว่าอยากเป็นมืออาชีพผมก็ประกวดนะ ผมประกวดเวทีแล้วผมชนะด้วยนะ วันหนึ่งมันก็ทางของชีวิตมันก็เปลี่ยนไปเรื่อยๆ ถ้าเราเจอสิ่งหนึ่งที่มันเป็นความจริงกับความฝัน เราอาจจะต้องวางความฝันไว้แป๊บหนึ่งเอาความจริงก่อนเดี๋ยวเรามาสานต่ออะไรเงี้ย
แล้วที่บ้านเห็นบอกว่ามีกีตาร์เยอะมาก
10 กว่า
10 กว่าตัว
ผมไม่ได้ซื้อของแพงขนาดนั้น
แล้วแม่มีบ่นไหม
แม่ก็บ่นนะช่วงแรกที่ซื้อของแบรนด์เนมเนี่ยมันก็มีราคานิดนึงแต่ผมว่าถ้าแบบคนมันสะพายแล้วจะรู้สึกแบบ นี่แหละ ตัวนี้แหละที่ใฝ่หา แต่พอวันหนึ่งที่แบบเริ่มมีแบบเดิมซ้ำกันอย่างเงี้ยผมเริ่มรู้สึกว่ามันทำเองดูบ้างดีไหมวันๆแม่ก็จะเห็นผมนั่งพ่นสีก็เดินวงจรไฟอยู่อย่างนั้น
ขั้นเทพแล้วแหละถ้ามาขนาดนี้แล้วอย่างนี้เนี่ยสาวๆก็น่าจะแบบหูยสนอกสนใจเยอะมากเลยเดี๋ยวจะดูหนุ่มติดๆแบบผู้หญิงอยากจะค้นหาหรืออะไรอย่างเงี้ยแต่ขอโทษนะจ๊ะสาวๆจ๋าไม่ได้ว่าจะผ่านด่านเพราะคุณก็ง่ายๆนะจ๊ะเพราะว่าคุณก็ติดแม่มากเล่าสิว่าติดขนาดไหน
ผมกลับบ้านทุกวันจะกลับเร็วมาก6 โมงเย็นก็กลับบ้านแล้วถ้าทำงาน4 ทุ่มเลิกกองปุ๊บอะไม่มีทะเลทลายที่ไหนกลับบ้านเลย
หลายต่อหลายคนชวนเที่ยวลีไม่ไปลีบอก
ไป
จะกลับบ้าน
งอแงเลยผมอะโหพี่ไม่ไปเลยผมบอกมึงตัดพี่ตัดน้องเลยก็ได้ไปเลย
เขาก็หนักว่า
มันเป็นเวลาของครอบครัวผมด้วยแหละของพ่อแม่นะเพราะว่าช่วงมหาลัยเป็นช่วงที่ผมไม่ได้กลับบ้านก็ไปใช้ชีวิตข้างนอกแล้วก็เจอโลกมากมายเจอผู้คนมากมายผมว่ามันหมดเวลาเล่นอะตอนนี้พ่อแม่แก่ขึ้นแล้วทุกคนอะมีอายุขัยของตัวเองผมไม่รู้ว่ามันนานเท่าไหร่แต่ตอนเด็กผมเคยทำให้เขาเสียใจแต่ตอนนี้ผมไม่อยากทำให้เขาเสียใจเลย
ทำไมถึงติดแม่ขนาดนี้ กลายเป็นว่าขอโทษนอกเหนือจากไม่ไปไหนแล้วนอนกับแม่ด้วยจ้า
ใช่นอนกับแม่
เธอไม่คิดจะมีลูกมีเมียกันเหรอฮะ
จริงๆแม่เขาก็ไม่ได้ห้ามครับเขาก็ปล่อยครับแต่ผมแค่รู้สึกว่าแบบตอนที่ผมอยู่บ้านนะแล้วนอนกับเขาก็ได้อะไรเงี้ย
แล้วถ้าเกิดเรามีแฟนน่ะนอนด้วยกับแม่หรือเปล่า
ไม่เด็กมันต้องแยกส่วนกันเลยฮะในเมื่อวันหนึ่งที่มันถึงเวลาว่าพ่อแม่เข้าใจอยู่แล้ว
เขามีบอกไหมลีมีแฟนเธอโตแล้ว
เขาบอกว่าถ้ามีแฟนให้หาคนดีๆทำงานเป็นทำงานบ้านเป็นไม่ใช่ว่าอยู่เฉยๆแล้วก็คนมีเหตุผลแยกแยะ
เพราะสิ่งที่พ่อแม่บอกมาอย่างนี้หรือเปล่าเลยรู้สึกว่าตัวเองชอบคนอายุมากกว่า
มีส่วนด้วยฮะแล้วเหมือนคนที่ผมรู้จักส่วนใหญ่จะไม่ใช่เด็กเพราะว่าผมรู้สึกว่าผมคุยกับเด็กกับเพื่อนรุ่นน้องหรืออะไรเงี้ยคุยไม่ค่อยรู้เรื่องคุยไม่ค่อยรู้เรื่อง
แล้วตอนนี้ลีอายุเท่าไหร่
28ฮะ
คนอายุมากกว่าที่ลีมองนี่สักประมาณอายุเท่าไหร่
เท่าไหร่ก็ได้ครับ
45โอเคไหมคะ
แต่งเลยครับแต่งเลยครับ
โอเคนะคะขอประกาศเลยนะวันนี้เลยทุกอย่างพร้อมช่างหน้าช่างผมชุดทุกอย่างมีลีแค่เดินเข้างานจบเลยนะทำงานเก่งด้วยทำกับข้าวเป็นได้ด้วย
นี่คุ้มกว่าผมทำงานอีกนะ
แต่ที่สำคัญก็คือมองแค่ว่าเพราะอยากหาคนที่มีเหตุผลไม่งอแงงี่เง่า
ด้วยงานด้วยฮะมันอาจจะใกล้ชิดกับคนเยอะถ้าไม่เข้าใจกันขึ้นมามันจะมีผลให้เราทำงานยากแล้วมันจะไม่ได้เดือดร้อนแค่เรามันจะเดือดร้อนคนทั้งหมดในการทำงาน
นี่บทมันจะสวมมันก็สวมมันไม่ถามเลยนะกูจะเล่นหรือยังอะไรอย่างเงี้ย
แม่คนที่จับหัวพี่ลีตื่นเต้นมาก
มือสั่นแล้ว
ปลื้มมากปลื้มมาก
ถ้าแกทำอะไรทำเรียอะไรเป็นรอยหน่อยนะแกจะตายจากสาวๆทั่วประเทศไทยแฟนคลับเขาเยอะมากฉันจะบอกเลย
เอาไม่มีใครจับแม่เลย
เฮ้ยสนใจกูบ้าง
ใส่ผิดเลยของแม่
ที่ของเลียดูดีดูดีของฉันเนี่ยใส่ผิดใส่ถูกเห็นไหม
กติกาของเราก็คือ
กติกาคือ
เดี๋ยวเราจะกดปุ่มพร้อมกันข้างบนศีรษะมงกุฎก็จะหมุนถ้าคนไหนกินหมดก่อนจะได้ถามคำถามมีให้เลือก6คำถาม
อ๋อมีให้เลือกด้วยใช่ไหมฮะ
ใช่ให้เลือก6คำถาม5 4 3 2เริ่ม
ทีมงานก็สรรหาเนาะ
ฮะ
เร็วแม่เร็ว แม่ดึงแม่ดึงดึงออกมา พี่ลีได้ก่อน
ย่าไม่อร่อย
ทำไมลีได้คนฉัน
อยากเลือกเอาเบอร์อะไรครับ
เบอร์6เลยฮะ ใช่คำถามนี้ผมอยากรู้อยู่แล้วด้วยเรียนปริญญาเอกที่ไหนดี ชีวิตผมขึ้นอยู่กับ
เครียดเชียวคำถามเครียดเชียว
หนึ่งขึ้นอยู่กับสาขาที่จะเรียนสองแนะนำให้ใกล้ที่ตัวเองสะดวกในการไปไปกลับกลับเพราะอะไรเพราะว่ามันต้องใช้เวลา6
อืม
ปี
6 ปี
6 ปีแต่แล้วแต่ที่นะแต่ของพี่อะ6 ถึง 7 ปีของพี่ใช้เวลา7 ปีเพราะมีปีหนึ่งน้ำท่วมแล้วก็เลยกลายเป็นว่าต้องใช้เวลากับชีวิตกับตรงนั้นเนี่ยมันหลายปีมากจนเกินไปดังนั้นถ้าเกิดต้องไปเรียนไกลๆจากบ้านแล้วก็ท้อเหนื่อยจากการทำงานที่เราต้องทำงานอีกเราจะท้อแล้วมันจะเรียนไม่จบ
6 ปี7 ปีนี่มีเหมือนเรียนมัธยมใหม่เลยนะฮะ
ใช่ดังนั้นถึงบอกว่าขึ้นอยู่กับจะเรียนยังไง มันยากมากกว่าที่ฉันคิดเลยนะงับไม่ได้สักอัน
3 2 1ไป
มันหมุนได้รอบทิศเลยใช่ไหมฮะ
ใช่ใช่
เหมือนผมเห็นมันไปแค่สองอันเองอะ
เลือกไม่เลือกแล้ว
เร็วแม่สู้แม่สู้เขาแม่สู้เขา แม่สู้แม่สู้
ได้แล้ว
ขาค้างอยู่
ผมรอครั้งต่อไปแล้วผมข้าวรอแล้ว
มีข้ามรอด้วยอ่ะ
แม่เลือกคำถาม1 ถึง 6หรือแม่อยากจะถามของแม่เอง
หนึ่งมาเลยคำถามจากแฟนคลับถามว่าถ้าพี่ลีไม่เป็นนักแสดงจะเป็นอะไรคะมะม่วงมั้งลูกมะม่วงมั้งลูก
ผมวางแผนชีวิตของผมไปเยอะมาก
อืมอืมอืม
ผมเป็นคนซีเรียสเรื่องชีวิตตั้งแต่เด็กเลย
อืมอืมอืม
มันจะต้องมี step หนึ่งถ้าพลาด step หนึ่งผมวาง step สองรอไว้แล้ว
ไม่เหมือนฉันเลยอ่ะไม่เคยวางเลยกับชีวิตอะไรมาก็รับหมดแล้วก็ทำมันไปจนกว่าตัวเองจะได้รู้ว่าทำได้หรือไม่ได้คนละแบบกันเลยอ่ะฉันไม่เคยวางแผนชีวิตอะไรทั้งสิ้นเลยนะเออ
อ๋อ อืม ของผมวางทุกอย่างตั้งแต่เด็กเลยว่าแบบตอนแรกคิดว่าต้องเรียนสายวิทย์เพราะว่าอยากเป็นหมอแต่พอเข้าสายวิทย์ไม่ได้อะผมก็มีแผนสำรองรอไว้แล้วว่าผมอะเออผมจะทำอะไรอะไรเงี้ย
เออเออเออ เออเออ แล้วเหมือนที่วางไว้บ้างไหม
ไม่เหมือนสักอย่างไม่เหมือนสักอย่าง
รอบต่อไปรอบสุดท้าย
เราสุดท้ายค่ะมา
แม่สู้กว่านี้แม่สู้กว่านี้แม่เออดีแล้วดีแล้ว ลิ้นออกมาลิ้นออกมา
แกจะทำอย่างนี้กับนางสาวไทยไม่ได้นะ
ดูมัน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 ดู
ถ้ากัดได้ถือว่าได้เลยถ้ากัดได้ถือว่าได้เลย
เอามาแล้ว
เร็วกว่านี้แล้วแล้ว
อืม
มันอยู่ที่แก้มอะ โอเค ลีเลือกคำถาม
ครับหนึ่งครับ
หมายเลข1ครับ
คำถามครับสเปคผู้ชายที่ชอบเนี่ยแก่กว่าหรือว่าเด็กกว่า
เด็กกว่า
คือย่าอ่อนเงี้ยนะฮะ
เคยคบแบบอ่อนกว่า13 ปีอะ
คบอยู่ว่า
ตอนไม่ได้คบแล้วสิ
<laughs>
แต่ที่คบมาทั้งหมดคือเด็กกว่าหมดเพราะว่าพอแก่กว่าปุ๊บจะรู้สึกตัวเองพยายามทำตัวแก่ไปเท่าเขาอะแล้วมันก็เลยกลายเป็นแบบเป็นพี่เป็นเพื่อนมากกว่าเลยกลายแบบแต่พอเป็นวัยรุ่นแล้วมันรู้สึกตัวเองจีเฮฮาจิจ้าตี
อืม อืม อืม
สเปคชัดเจนค่ะ
บ้าบ้าบ้า
ดูรูปดูรูปดูรูปมาโอ้อย่างน้อยรั้วก็ชัดกว่าฉันน่ะ
อืมอืม ตกขอบ
เอ้ยนี่สวยอยู่
อืม
นี่ของที่ลีสนใจเหรอจ๊ะท่อนไม้บ้าง นี่ประมาณแบบเดินตลาดแล้วแม่เป็นลมอ่ะ
อืม
ตอนนี้กล้องผม
โอ้ยได้สวยนะได้ทุกรูปเลย
นี่โอ้ ก่อนจะไปนะคะ วันนี้ก็อยากจะชวนเล่น TikTok อ่ะ เห็นเขาเล่นกันน่ะ ดิฉันก็อยากแบบว่าแบบอินกับเด็กเขาบ้างอะไรอย่างเงี้ย ยังไงก็ต้องขอบคุณมาก ๆ เลยนะคะสำหรับไตรลาจีน่านะคะ ที่ทำให้ได้มีรายการกินกับเด็กนะคะ ที่ได้มาเจอน้องลีแบบนี้นะคะ แล้วก็ที่สำคัญค่ะ ถ้าเกิดทุกๆ คนนะคะ เห็นคุณแม่ใช้นะคะสำหรับกระปุกแดงแบบนี้นะคะของไตรลาจีน่าอย่าไปว่าคุณแม่เลยนะ บอกว่าแม่ใช้เยอะๆเลยค่ะ เพราะอะไรคุณแม่ก็รู้จักดูแลตัวเอง เหมือนอย่างเจ๊บุ๋มไงที่ดูแลตัวเองแบบนี้ ยังไงขอบคุณ Photo Club BKK ด้วยนะคะสำหรับเอื้อเฟื้อสถานที่และให้พวกเราได้เรียนรู้การถ่ายรูปด้วยฟิล์มด้วยนะคะ และอย่าลืมติดตามผลงานของน้องลีด้วยนะคะฝากเนื้อฝากตัวฝากเนื้อฝากตัว
ฝากเนื้อฝากตัวด้วยครับ
โอ้ยละลา นี่เลยนะคะ อยากให้น้องลีมาอีกนะ ได้รู้จักตัวตนของน้องลีมากขึ้นนะ มาเลยค่ะ เม้นต์กันเยอะๆ บอกกันเยอะๆเลยนะคะ เดี๋ยวเจ๊จัดให้อีกจ้า และอย่าลืมนะคะ ติดตามช่อง MY CHANNEL Official ด้วยนะคะ Subscribe กดไลค์กดแชร์ด้วยนะจ๊ะ พี่ฮิวลาไปก่อนนะคะผมกับน้องลีเนี่ยบ๊ายบายแล้วนะคะ
ได้ครั บ
บ๊ายบาย